ถ้าไผคิดว่าคอนเทนต์เนาะ สาบานบ่นี้เลย อย่าสู่ทำมาหากิน อย่าสู่ค้าขายขึ้นเกินเนาะ
คลิปนี้สิออกมาเว้าเรื่องที่เป็นกระแสที่มาแฮงในสังคมโซเชียลในฟากฝั่งของประเทศลาว ในตอนนี้ก็คือหมอนิดกับแฟนที่ชื่อทรายได้เลิกกัน หลังจากที่แต่งงานกันไปเมื่อเดือนหนึ่งปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา โดยได้จัดงานอย่างหรูหราเชิญแขกผู้หลักผู้ใหญ่และก็คนดังมาร่วมงานเป็นจำนวนหลวงหลาย และนอกจากนั้นยังใช้งบประมาณในการจัดงานเนี่ยถึง เจ็ดแสน ดอลลาร์ หรือเป็นเงินลาวประมาณ สิบห้า ตื้อกีบทุกคน ล่าสุดทั้งสองคนได้ประกาศลง เฟซบุ๊ก หรือว่าสังคมโซเชียลแล้วว่าทั้งสองคนได้เลิกลากันเป็นที่เรียบร้อย โดยการจีกใบแต่งงานถิ่ม หลังจากนั้นสังคมโซเชียลต่างก็ถกเถียงกันว่า เรื่องราวเหล่านี้อาจจะบ่แม่นความจริง อาจจะเป็นคอนเทนต์ เพราะหมอนิดเนี่ยจะมีคลินิกศูนย์ความงามอยู่ หลังจากที่สังคมโซเชียลโต้เถียงกันไปมาว่า อาจจะเป็นคอนเทนต์หรือว่าอาจจะ บ่แม่นเรื่องจริง ล่าสุดหมอนิดได้ออกมายืนยันด้วยตัวหมอนิดเองได้ว่า เรื่องที่เราโพสต์เรื่องที่เราเอาลง โพสต์ลง เฟซบุ๊ก นั่นเป็นเรื่องจริงเด้อทุกคนเด้อบ่แม่นคอนเทนต์ไปฟังหมอนิดเว้ากันเลยทุกคน
คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะที่หมอจะโพสต์เนาะ ถ้าไผคิดว่าคอนเทนต์เนาะ สาบานบ่นี้เลย อย่าสู่ทำมาหากิน อย่าสู่ค้าขายขึ้นเกินเนาะ ให้ล่มให้จมเนาะ คันถ้าคิดว่าเป็นคอนเทนต์ แต่มื้อนี้ก็ขอโทษเนาะ ขอโทษทุกคนที่เฮ็ดให้ผิดหวัง เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ใช้ สติ ใช้อารมณ์ล้วนๆเนาะ ใช้อารมณ์ล้วนๆ มื้อนี้บ่ได้มีเหตุผลหยังทั้งนั้น บางคนก็ผิดหวังเนาะ ติดตามหมอ โอ้โฮ บางคนก็ว่าคอนเทนต์ กระแสไปเบิ่งภาพลักษณ์หมอแม้ทุกคนที่ผ่านมา หมอบ่ได้แทบจะบ่มีภาพลักษณ์ที่ลบเลยนะ หมอพยายามสร้างภาพลักษณ์ตัวเองมาให้มันดูดีเนาะ เป็นหยังหมอต้องมาเฮ็ดกระแสแบบนี้ แต่พอแล้วเนาะ คลิปนี้คือคลิปสุดท้าย เพราะมันกระทบไปถึงหลายๆคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ ญาติพี่น้องแม่นหยังไผก็โทรมาจนแบบบ่ต้องโทรมาเนาะ เดี๋ยวจะเคลียร์กันเอง เคลียร์กันแบบเงียบๆเอง แม่เฒ่าเนาะ ขอโทษแม่เฒ่าเนาะ ป้านาลีเพิ่นก็มาจูงแขนหมอเข้าพาขวัญ บ่ฮอดเท่าใดมื้อสิมาเลิกกัน เพิ่นก็โทรมาเว้าให้อีแม่ หมอก็เลยรู้เลยว่า โอ้โฮ มันบ่มีแค่สองคนเราความรักนะ มันมีหลายคนเนาะ มันก็เลยกระทบไปใส่หลายคน อันนี้หมอก็ขอโทษเนาะที่เฮ็ดให้ทุกคนผิดหวัง ขอไป เยียวยาจิตใจตัวเองแล้วกันเนาะ จะบ่โพสต์อิหยังแล้วเนาะ จะปล่อยให้แบบ มันเงียบๆไปเอง เพราะตอนนี้ก็ยอมรับว่ามีสติขึ้นแล้วกัน แต่ถามว่าคอนเทนต์บ่ สำหรับธุรกิจหมอบ่ได้เกี่ยวกับคอนเทนต์เนาะ จะขายเครื่องหรือบ่ขายเครื่อง ทุกคนเป็นลูกค้าหมอจะรู้ดี ให้จนบ่มีเสียง ให้จน ตาจนบวมหมดแล้ว มื้อนี้พอเนาะ พอเท่านี้แล้วก็ฝากถึงผู้ใหญ่ทุกคนเนาะ ขอบใจเด้อที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอโทษหลายๆที่ได้ผิดหวัง ต่อไปนี้ในชีวิตหมอนิดเนาะ จะบ่โพสต์อิหยังเกี่ยวกับพวกนี้ ขอให้เทื่อนี้เป็นบทเรียนสำหรับหมอเนาะ จะบ่โพสต์หยังอีกแล้ว บ่ว่าจะตีกัน จะแทงกัน จะฆ่ากันตาย จะเลิกกัน จะเอาผัวใหม่หรือแม่นหยัง หมอจะบ่โพสต์อิหยังลง เฟซบุ๊ก อีกแล้วเนาะ ก็ เป็นบทเรียนอันหนึ่งเนาะ